เห็นไหม เส้นลวดที่บังคับลูกแก้วเห็นไหม
ครับผม
เห็นเลยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันจะประสานกันนี้กว่านี้อีกถ้าเกิดแก้แล้วเนี่ย
ครับ
ดูเสาหัวเม็ดทรงมันมองผ่านไปที่ฐานเนี่ย เห็นไหม มันคอนทราสต์กับไอ้นี่ละเอียด นะเป็นน้ำหนักเข้มข้น แล้วมันขับเน้นไอ้สิ่งนั้นให้มันเป็นของใหญ่ แล้วมันเองก็ไปเป็นของ ตกแต่งกระจุกกระจิกใช่ไหม นี่เป็นวิธีที่ผมชอบมากแล้วไม่ต้องทำลวดลายอะไรเลย มันเป็นตัวที่จะช่วยขับเน้นซึ่งกันและกันเล็กขับเน้นให้ใหญ่ใหญ่ก็ขับเน้นให้ไอ้นี่เล็ก เนี่ยช่องหน้าต่างหน้าต่างเนี่ยกลายเป็น กระล่อยกระหลิบหมดอะพอมาเจอฐานแบบนี้ใช่ไหม โอ้นี่ถ้าเกิดทำอย่างกับที่เขาว่านะมันจะโอ้6 เมตรเนี่ยมัน ลวดทางนั้นนะสิลวดบัว เป็นฝอย ไม่รู้กี่ชั้นแข้งสิงซ้อนกันเข้าไปอะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ นี่มันเป็นพื้นฐาน ของลวดบัวฐานนะหงายคว่ำแล้วก็ยืดท้องไม้แล้วตรงกลางท้องไม้ใส่ลูกแก้วอกไก่เข้าไปแนวเดียวเสร็จละ แล้วก็ที่เหลือให้มันเป็น หน้ากระดานล่าง โอ้ยพอมันมีมุกประเจิดแล้วมันก็จะ โอ้แต่ฐานเขา smooth ดีมากเลยนะ มองจังหวะมองตำแหน่งนี้นะ ผมต้องตัดสินใจเรื่อง เนี่ยท่านเสมานี่แม่ พอใจ โอ้นี่บัว หน้ากระดาน ปากฐานหน้ากระดานบนนั้นมันมีปากฐานมันเดินได้งั้นเลยเหรอ
ใหญ่ครับ
กว้าง
เดินได้สบายครับ
ไปเช็คอาจารย์ลองไปสังเกตรูปด้านทีนะ รูปด้าน ที่ทำไว้แต่แรกอ่ะเนี่ยความรู้สึกนี้เลย ตอนที่ผม สเก็ตแล้วผมเช็คขนาดคร่าวๆหน้าต่างสูง 2-3 เมตร ผมก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยไม่เป็นไรปล่อยมันไปตามส่วนมัน <laughs> แต่มองงี้กลายเป็นซุ้มพระเล็กๆเท่านั้นเพราะมันอยู่กับ รูปทรงขนาดนี้
ว่าหน้าต่าง
ถ้าไปเอาหน้าต่างปกตินะ ไอ้นี่มันหน้าต่างเท่าประตูอะถ้าลองไปหน้าต่างปกติสิแทบจะไม่มีรูเลย
ครับ ตัวนี้ หน้าต่างตัวนี้วิ่งล้อไปตามฐานนะมัน
ใช่
ครับมันก็เลยเป็นนั่น
โอ้โห มอง มุมนี้ ฐานมีคุณค่ามากเลย คุณค่าต่อรูปทรง เดี๋ยวต้องไปเอาตัวเลขจากแบบมาจะเคลียร์ใหม่หน่อย ก็มันจะไปเต้ามันจะไม่กึ่งกลางเสา นี่เสาต้นที่สองนี่ เพราะว่าเต้านะกึ่งกลางเสาไว้เดี๋ยวคันทวยติดมันติดกลางเสา
ครับ
เดี๋ยวเราจะขยับตีน พวกเล็กๆน้อยๆที่มุมต่างๆที่ว่ามันเตะไปเตะมานี่เอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมมานอน
ครับผม
มันจะได้ไม่ต้องทำไปทำมาเกรงใจ
ครับ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะหาว่าไอ้หมอนี่เอาแต่ใจเหลือเกิน
ไม่ครับเพราะว่าผมก็ต้องรออาจารย์
มันจะได้
ต้องรออาจารย์ว่าเพิ่มเส้นไหนบ้างเพราะว่าผมก็ความรู้สึกมันก็มองไม่ออก <chuckles>
ใช่มันไม่รู้จะเอาตรงไหนไอเนี้ยเราไอเนี้ยสองต้นนี้ไงที่ผม ค้างคาใจมากคือต้นเนี้ยรู้สึกมันลุมเข้ามากกับต้นริมซึ่งมันจะต้นจริงๆต้นริมต้องลุมมาก
ครับ
แต่นี้ด้วยความที่ว่ามันคนละระดับใช่ไหม
ครับ
เนี่ยไอ้ต้นริมเนี่ยดึงตีนออก
ครับ
ที่มุมอ่ะ
ครับ
มันจะใหญ่กว่าก็ไม่เห็นเป็นไรแต่
ครับ
ถ้าเกิดมันใหญ่กว่ามากเฉือนในเข้านิด
ครับ
ให้มันตามแต่ไอ้ต้นที่สองนี้ข้างบนยุ่งไม่ได้เพราะว่าเต้ามันอยู่กึ่งกลาง
ครับ
เดี๋ยวคันทวยเบี้ยวเราเอาตีนออก ก็คือว่า คือด้านเนี้ย ด้านซ้ายเนี่ยเสียมด้านซ้ายเนี่ย เฉือนเข้าแล้วมาขยับเสียมด้านขวา
ครับ
ผมเชื่อว่า ไอ้สแปน เสาที่มันข้างชนข้างแล้วหน้าต่างอยู่ตรงกลางอ่ะไม่น่ามีปัญหามาก เนี่ย
อาจารย์จะไปเคลียร์ในแบบมาก่อนไหมครับ
ใช่
ครับ
เอาในแบบนะแต่หลักการนี้
ครับ
เอาตัวเลขมาให้เขาไม่งั้น ยุ่ง โอเค ให้พอมองตรงนี้ก็ดีหมดเลยนะ ลวดอะฐานอะ เห็นอย่างว่าไอ้รูเครื่องหมายบวกอะ มันมีความหมายต่อการที่ว่าข้างใน มันเป็นก้อนเป็นแท่งเราต้องการให้มันพรุนแล้วอากาศไม่ มันจะถ้าเกิดเป็นทึบเนี่ยนะมันตัดขาดมากเลยแล้วมันยังเพิ่มความเป็นแท่งนะอันนี้ ให้อากาศมันทำลายความเป็นแท่ง ให้มันพรุน เนี่ยเป็นวิธีง่ายๆมันเป็นการคัดแยกด้วยไง มันเป็นคัดแยกสัตว์ว่าไอ้นี่เป็นอะไรนั่นเป็นอะไรนั่นเป็นอะไรมันบอกหน้าที่มันด้วย แล้วว่าไอ้ความเป็นก้อนของฐานนั่นน่ะโอ้โหถ้าไอ้นี่เป็นทึบอีกนะ โอ้โห
ความรู้สึกว่า
มันจะเป็นแผ่นเป็นแท่งไปหมดอ่ะ
ไม่อยากอะไรตะโกน
ที่มันช่วยได้เยอะเลยไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันก็มาผ่อนที่ช่องเปิด นี่ถ้าไม่มีกระไดตรงนี้ยุ่งเหมือนกันนะ อันนี้มันเห็นหน้าที่เห็นกิจกรรมเห็นพฤติกรรมด้วยนะ เดินเข้านั่นออกนี่
มาแล้วมันไม่รู้ไม่มา มาแล้วไม่ตก
แล้วมันก็ช่วยให้ผังมันแดดู
เดี๋ยวกลับยาก
การขยายผังมาเป็นผังเสมาแล้วมันมีเรื่องเหล่านี้ เช่นว่า
ดีว่าช่วง
กว้างขึ้นใช่ไหมเดินไกลขึ้นวันนั้นก็มี
กดปุ๊บแม่งบึ้มเลย
ทางเข้าถึงเพิ่มขึ้น
โชคยังดีนะ
ความจริงไม่ได้คิดซับซ้อนเลยนะคิดง่ายคิดแบบธรรมดา